วัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวจันจะพาไปดูในสวนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขึ้นไปด้านบนก่อนเนาะ ไปดูที่ว่าด้านบนมีอะไรนะคะ Surprise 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 นี่คือลูกอะไรนะคะ นี่คือลูกอะไร ทำไมมันเป็นหยอกย้อยแบบนี้นะคะ ดูสิคะ ทำไมมันเป็นหยอกย้อยอย่างนี้ ดกมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เป็นพวงๆเลยนะคะ อืม เนี่ยดูนะคะ ดูค่ะ ดูดูดูเป็นพวงๆเลย สุกดีมากเลยนะคะ ดำเป็นเอ คืออันนี้มันสุกสุกแรงแล้วนะคะ สุกแรงแล้วก็เอ่อหวานมากเลยนะคะ ชิมดูค่ะนะคะ หวานมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เท่านี้นะคะ เต็มนะคะ ดกมาก ดกทุกปี เครือเดียวค่ะ เครือเดียวหมายถึงต้นเดียวนะคะ โอ้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ก็คือเขาจะเยอะมากเลยนะคะทำน้ำองุ่นได้เลยค่ะ หวานค่ะ หวานมากๆค่ะ หวานมากๆ แล้วก็จะไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ เป็นเครือค่ะ จะถ่ายให้ดูนะคะ พามาดูพามาชมค่ะ อยู่ทุกซอกทุกมุม แล้วก็เนื้อแน่นมากเลยนะคะ เนื้อเขาจะแน่นมากๆ แล้วหวานมากๆเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุม คือดกจริงๆ ดกจริงๆ ดูค่ะ กินไม่หมดค่ะ กินไม่หมดนะคะ กินไม่หมด ดูค่ะ ความดกของผลไม้ ความดกขององุ่นเรานะคะ ปลูกต้นเดียวค่ะ นะคะ ปลูกต้นเดียว แล้วเขาก็จะแตกกิ่งแตกก้านออกไปนะคะ แล้วก็ผลละมะแบบเขาส่งผลเยอะมากเลยนะคะ สวยมาก ทานไม่หมดหรอกค่ะนะคะ ทุกปีเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกปีเลย แล้วเราก็เก็บไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แจกเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ขายค่ะ ออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเขาเลย อุ้ย อู้เกือบแล้วค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะคะ คือธรรมชาติค่ะนะคะ เราไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย ก็คือธรรมชาติเลยนะคะ ปลูกธรรมชาติเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราพาลงไปข้างล่างนะ อันนี้ได้ร่วงลงมาแล้วนะคะ ก็จะเก็บไปกินนะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวก็คือเอาไว้ตรงนี้ก่อน จะพาไปดู อันนี้รถ รถ รถ รถเอาไว้ใช้ ก็คือจอดไว้ในบ้านนะคะ กว้างนะคะ กว้าง แล้วเบาะเป็นออโต้ค่ะ เป็นออโต้ เป็นออโต้นะคะ เกียร์ก็จะอยู่ในที่พวงมาลัยนั่นแหละค่ะ เพราะว่าข้างข้างๆนี้จะไม่ใช่เกียร์นะคะ จะเอามีที่ชาร์จแบต แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ มีเอ่อที่วางโทรศัพท์ แล้วก็มีเยอะแยะนะคะ มีที่วางน้ำนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้ก็สามที่นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ เด็กๆเอาไว้ก็คือทั้งหมดก็จะประมาณแปดที่นั่งนะคะ สำหรับเอาไว้ขับออกไปไกลๆค่ะ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ ก็เกียร์เขาก็เราสามารถกดนี่ได้อัตโนมัติค่ะ เครื่องอัตโนมัติ มาดูค่ะ มาดูผลไม้กันต่อค่ะ ก็คือดกทั้งพุ่มอยู่ข้างล่างเลยนะคะ แต่จันยังไม่ได้เก็บเลยนะ สวยนะคะ สวยมาก จัน โอ้โห ภูมิใจมากเลยค่ะ ภูมิใจมากๆกับผลไม้ของตัวเองนะคะ นะ กับองุ่น คือมัน มันดก ดกจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะต้องเก็บไปแจกเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนที่ทำงานนะคะ อยู่ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ดูค่ะ อันนี้ต้นเดียวค่ะ อันนี้เป็นต้นของเขานะคะ ต้นของเขา ปลูก ปลูกแค่สองปีก็ได้กินแล้วค่ะ นะคะ ดูค่ะ จะให้ดู เพราะว่าคือเขาดกจริงๆค่ะ เขาดกจริงๆ ดกมากจริงๆค่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง เต็มเลยค่ะ เครือมันแตก เขาแตกกิ่งแตกงาออกนะคะ แตกเครือออกอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะต้องตกแต่งกิ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้เขาสูงมากนะคะ จะตกแต่งกิ่งเขาปีนี้นะคะ นี่ก็สุก สุกจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจันก็ไม่ค่อยได้กินผลไม้สักเท่าไหร่นะ มัน มันไม่ค่อยหิวอะค่ะนะคะ ก็มันเวลาเราเห็นเยอะๆอะเราก็ไม่ ไม่กินอย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นเยอะๆเราก็ไม่ค่อยได้กินนะเนาะ พูดถึง ดู เขาจะขึ้นไปตรงนู้นเลยนะคะ ดกมากๆค่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะ สามปีแล้วค่ะ ดกแบบนี้นะคะ สามปีแล้วที่ให้ผลดกมากๆ เพราะว่าได้น้ำค่ะ ได้น้ำได้แดด แล้วเราปลูก เอ่อ หน้าบ้านด้วยไงคะ สวนอยู่หน้าบ้านนะคะ ดกมากๆ ตรงนู้นค่ะ สูงสุดเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้จันปารีสด้วยนะคะ จะได้ทำคลิป ออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันคลิปต่อๆไปนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็สับกดติดตามนะคะ กดซับกดกระดิ่งให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกนะคะ เอ่อ สำหรับคลิปนี้จันปารีสก็ขอลาไปก่อน แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ